สวัสดีครับภมรฟาร์มแพะแกะมาแล้วครับ นี่เรายังไม่ได้ตัดหญ้านะครับหญ้าธรรมชาติ เราไม่ได้ใช้ยา ปล่อยมันกินเต็มที่เลยครับ ฝนตกหญ้ามันขึ้นเยอะนะครับ มันกินตามสบายเลยครับ ดูแพะมันขึ้นกินใบลำไยหมดเลยใบลำไยกำลังจะงอก เฮ้ยทองคำ ทองคำอย่ากินใบลำไย เป็นพวกหญ้าพวกเถาวัลย์ พวก หญ้าที่มีหนามนี่ชอบนะครับ มายาลาบอะไรนะครับ มันชอบมันมีเถาวัลย์ตดหมูตดหมานะครับ ที่กินเหม็นๆนะครับ เป็นเถา กินหมดนะครับ แต่ว่าเราต้องคอยดูแพะนะครับ เพราะว่า นี่เราเป็นสวนลำไยแล้วก็มีต้นอะโวคาโด แพะมันจะกิน ใบลำไยกับใบอะโวคาโดนะครับ แต่ว่าแกะนี่ไม่กินครับ แกะจะกินแต่หญ้า กับพวก พืชเถาเลื้อยอะไรนะครับ แกะแล้วก็มี แม่พันธุ์พันธุ์เซนต้านะครับ แล้วก็พ่อพันธุ์เป็นลูกผสมดอปเปอร์ครับ แพะก็จะมี พ่อพันธุ์ที่เป็นหนุ่มน้อยนะครับ มีพ่อพันธุ์บอเลือดสูง แล้วก็คาราฮาริเลสนะครับ ซึ่งเป็น มาจากพ่อ พันธุ์เนื้อคาราฮาริเลสนะครับ ตัวสีแดงๆนะครับ มาจากพ่อเลือดร้อยนะครับ แล้วก็แม่พันธุ์ก็เป็น แม่บอเลือดสูงครับ แต่ว่า ท้องหมดนะครับ5แม่ นะครับ มาจาก พ่อเราใช้พ่อเลือดร้อยนะครับ ทับนะครับ แล้วก็ตัวสีแดงๆตัวสูงก็จะเป็น แม่พันธุ์ที่เป็นลูกผสมมีชามี่นะครับ ชามี่ก็คือเป็นทั้งพันธุ์เนื้อพันธุ์นมนะครับ โครงสร้างจะใหญ่หน่อยนะครับ ตัวสูงหน่อยมีขน ตรงหางนะครับ ขนยาวนิดหน่อยครับ ชามี่ตัวลูกมันก็จะโตนะครับ แล้วก็ได้นมน้ำนมดีนะครับ แต่ว่าเราถ้าใช้พ่อบอร้อยทับมาหมดนะครับ